เผยสเปค Snapdragon 8s Elite ใช้ CPU แบบเดียวกับ 8 Gen 3 และผลทดสอบแรกเกิน 2 ล้านคะแนน เมื่อปีที่ผ่านมา Qualcomm ได้เปิดตัว Snapdragon 8s Gen 3 ชิปรองเรือธงซีรีส์ใหม่ ที่มาตอบโจทย์คนที่ต้องการความแรงในราคาที่ย่อมเยาลงนิดหน่อยครับ ซึ่งในปีนี้ก็มีข่าวลือว่าจะมี Snapdragon 8s Elite ออกมาเช่นกันครับ โดยล่าสุดจอแม่นอย่าง Digital Chat Station ก็ได้ออกมาเผยข้อมูลสเปคของชิปเซ็ตรุ่นนี้ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station เผยว่าจะใช้ CPU แบบ 2 คลัสเตอร์ คือ Cortex A720 หรือแบบเดียวกันกับ Snapdragon 8 Gen 3 เลยครับ และผลทดสอบของ AnTuTu ก็ออกมาที่ระดับ 2 ล้านคะแนนเลยครับ ซึ่งสถาปัตยกรรม CPU และคะแนนที่ได้นั้นจะใกล้เคียงกันกับ Snapdragon 8 Gen 3 แต่ในด้าน GPU หรือการเล่นเกม อาจจะมีประสิทธิภาพที่น้อยลงกว่าเดิมครับ โดยก่อนหน้านี้เคยมีชื่อของชิป Snapdragon 8s Elite หรือ SM8735 บนฐานข้อมูลของ Xiaomi HyperOS แล้ว ซึ่งคาดกันว่า Redmi Turbo 4 Pro หรือ Redmi K90 อาจจะเป็นลูกแรกที่ได้ใช้ชิปตัวนี้ครับ โดยลือกันว่าชิป Snapdragon 8s Elite จะเปิดตัวทางการในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนปีนี้ และนอกจาก Redmi แล้วก็ยังมีทั้ง Honor iQOO และ Oppo เตรียมใช้ชิปตัวนี้เช่นกันครับ